สวัสดีชาวเดอะคอปทั่วโลกนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับ วันนี้แอนฟิลด์ลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนนะครับข่าวใหญ่ถาโถมเข้ามาแบบตั้งตัวไม่ติดเลยนะฮะเตรียมใจให้พร้อมนะครับเรามาไล่เรียง4ประเด็นเดือดไปด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกนะครับลิเวอร์พูลสะเทือนอาร์เนอ สล็อตยืนยัน2แข้งหลักเดี้ยงนะฮะสวนทางกับอลิซงเบเกอร์ที่คืนทัพเฝ้าเสาได้นัดเจอกับฟอเรสต์นะครับ ประเด็นที่2นะครับแฟนหงคำรามเกฮีต้องมาก่อนลิเวอร์พูลส่งสารถึงฮิลส์ก่อนตลาดเปิดแต่สล็อตสวนกลับเลยนะฮะว่ายังไม่จำเป็นต้องซื้อนะฮะ ว้ายมึงที่ซื้อย่ามใดล่ะครับท่าน ที่มันต้องการกองหลังนี่บักสล็อตเอ่ย ประเด็นที่3นะฮะดอร์ทมุนด์ปวดหัวขั้นสุดอเดยมี่ปีซูเปอร์คาร์ เปิดปากฝันซบหงแดงการเจรจาสัญญาสมัยสอล่มนะครับว้ายมันก็เข้าทางเลยครับพี่น้องถ้าเป็นแนวนี้ส่วนประเด็นที่4นะฮะ กลางหงกระอักเจ็บระนาวสล็อตเปิดศึกชิงตัวคาซีเมโร่นะครับค่าตัวพุ่งถึง100ล้านปอนด์นะครับ ข่าวเข้มขนาดนี้เพื่อนๆคิดว่า เราควรทุ่ม100ล้านปอนด์หรือเชื่อใจสล็อตต่อไปคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลด้วยนะครับ You will never walk alone ตลอดไป เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ สภาพความพร้อมก่อนเกมที่เจอกับฟอเรสต์นะครับจากสื่ออย่าง ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับ ก็ต้องบอกว่าข่าวร้ายปนข่าวดีนะฮะ ลิเวอร์พูลสะเทือนนะครับสล็อตยืนยัน2แข้งหลักเดี้ยงยาวนะครับสวนทางข่าวดีอลิซงคืนทัพเฝ้าเสา หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเจอข่าวร้ายซ้ำซ้อนทันทีหลังเบรกทีมชาติอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมออกมายืนยันว่าต้องเสียผู้เล่นสำคัญไปถึง2รายจากการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะฮะก่อนทำศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดบ้านพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ แต่ในวิกฤตก็ยังมีข่าวดีนะครับ เมื่อนาธวันมือหนึ่งพร้อมกลับมาเป็นกำแพงเหล็กให้กับทีม ข่าวร้ายช็อกแฟนหงส์คู่หูเดี้ยงยาว3สัปดาห์เลยนะฮะ สล็อตเปิดเผยปัญหาที่ไม่เป็นไปตามอุดมคติเลยนะฮะหลังการกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติเมื่อต้องเสียผู้เล่นสำคัญในแนวรับและแนวรุกไปพร้อมกันถึง2รายโดยทั้งคู่มีปัญหาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะฮะ เซ็งจริงๆคนแรกนะครับฟลอเรนเวียตมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติเยอรมันนะครับที่เพิ่งทำงานได้โดดเด่นกับทีมชาติต้องพักรักษาตัวจากปัญหาที่กล้ามเนื้อนะฮะโอ้โห กลับไปลงเล่นกับทีมชาติเยอรมันลงทุกเกมกันเลยทีเดียวนะฮะบ่เจ็บกับบ่เหลือละครับพี่น้อง คนที่2นะฮะคอนเนอร์บาร์ลี่แบ็คขวาตัวสำรองชาวไอร์แลนด์เหนือที่ถูกคาดว่าจะต้องพักรักษาตัวยาวนานถึง 22 วันนะครับเว้นแต่ว่าจะมีปาฏิหาริย์ให้หายจากอาการบาดเจ็บเร็วกว่านี้นะฮะแต่ก็คงยากนะครับเพราะว่าบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะฮะ เฮ้ยเซ็งจริงๆ อาการบาดเจ็บนี้ทำให้สล็อตนะครับขาดแบ็คขวาธรรมชาติถึง2รายเนื่องจากจิมมี่ฟิมปงก็ยังไม่พร้อมลงสนามนะครับต้องรออีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าเช่นกันนะครับ ปวดหัวละอย่างนี้ต้องโยกโซบอสไลน์มาเล่นแน่ๆนะครับ กำแพงเหล็กกลับมาแล้วอาริซงฟิต 100% พร้อมลงเฝ้าเสานะครับ ท่ามกลางข่าวร้ายหงส์แดงก็ได้รับข่าวดีเป็นการปลอบใจบ้างเมื่ออาริซงเบเกอร์นายทวันมือหนึ่งของทีมนะครับ สลัดอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้ว อาริซงนะครับพลาดการลงสนามไปถึง8นัดติดต่อกันแต่สล็อตยืนยันว่าเขาพร้อมที่จะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมเปิดบ้านพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างแน่นอนนะครับ สล็อตคอนเฟิร์มอาริซงลงฝึกซ้อมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและสัปดาห์นี้ดังนั้นเขาจะสามารถลงเล่นได้ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีในวันนี้ แผนฉุกเฉินใครคือผู้เสียสละในแนวรับการขาดแบลลี่และฟิมปงทำให้สล็อตนะครับยอมรับว่าอาจจะต้องใช้ผู้เล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดแก้ขัดไปก่อน โดมินิกโซบอสไลกลายเป็นตัวเลือกแรกในการขยับไปเล่นเป็นแบ็คขวาชั่วคราว เพราะกุนซือชื่นชมว่ากำลังเล่นได้ดีมากในทุกตำแหน่ง อีกคนหนึ่งโจโกเมส ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับแต่สล็อตกังวลถึงความเสี่ยงในการใช้งานหนักเกินไปหลังโกเมสเพิ่งลงเล่น 90 นาทีเพียงแค่ 2 ครั้งในปีนี้ คำถามใหญ่คือ การจัดทัพแบบผู้เล่นผิดตำแหน่งจะส่งผลกระทบต่อเกมรับของลิเวอร์พูลหรือไม่และสล็อตจะทำอย่างไรเพื่อชดเชยการขาดหายไปของเวียตในแดนกลางนะฮะ โอ้ยกูละเซ็งอีหลี ทีมศาสตร์อีกแล้วกูละเมื่อยแห้ง เวียตเนี่ยน่าเสียดายนะกำลังทำผลงานดีๆนะครับดันมาเจ็บซะนี่โอ้ย เซ็ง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 พี่น้องเอ๋ย นะครับอ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ เป็นข่าวด่วนเลยนะครับจากสื่อทางด้านของ This is Anfield นะครับสื่อที่น่าเชื่อถือนะครับอ่ะไปฟังกันหน่อย ข่าวด่วนสล็อตยืนกรานเซนเตอร์แบ็กเรื่องสุดท้ายที่คิดถึงเมินเสียงกระซิบ เสี่ยง หลังบ้านหงแดงพังเอ้ย เอาอีกแล้ว สื่อกองหลังไอ้พวกกูแน่กูอยากได้กองหลังกองหลังนี่มันสำคัญนะฮะ อันนั้นสำหรับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลครับจุดประเด็นร้อนยืนกรานชัดเจนว่าการเสริมทัพกองหลังตัวกลาง ใหม่ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เป็นเรื่องที่เขาให้ความสำคัญน้อยที่สุดหรือเป็นเรื่องสุดท้ายที่อยู่ในความคิด แม้สโมสรจะเผชิญปัญหาวิกฤตผู้เล่นบาดเจ็บและตำแหน่งขาดความลึกอย่างเห็นได้ชัด สวนกระแสปัญหาแนวรับที่ไม่ใช่ปัญหาของสล็อตท่ามกลางข่าวลือที่หงแดงอาจจะกลับไปเล่นล่ามาร์เกฮีอีกครั้งเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนเซนเตอร์แบ็กอย่างที่สโมสรเคยตั้งเป้าไว้เมื่อซัมเมอร์แต่คำตอบของสล็อตในงานแถลงข่าวล่าสุดกลับทำให้หลายคนประหลาดใจ สล็อตกล่าวถึงดีลเซนเตอร์แบ็กเดือนมกราคม นี่คือเรื่องสุดท้ายที่ผมคิดถึงอาจจะไม่ใช่สำหรับริชาร์ดฮิลผอ.กีฬาก็ได้แต่ไม่ใช่ประเด็นสำหรับผมเลยในตอนนี้ กุนซือหงแดงชี้ว่าณตอนนี้ทีมมีเซนเตอร์แบ็กอาชีพ3คนฟานไดค์โกนาเต้โกเมสแถมยังมีผู้เล่นอย่างกาเฟนแบกเลนโดที่สามารถลงไปอุดช่องว่างได้หากจำเป็นทำให้เขาไม่กังวลเรื่องนี้เลย วิกฤตที่แท้จริงแบ็คขวาขาดหนักสิ่งที่ทำให้สล็อตต้องปวดหัวจริงๆคือตำแหน่งอื่นที่เขาชี้ว่า เป็นปัญหามากกว่าเล็กน้อยนั่นคือตำแหน่งแบ็คขวา หลังจากอาการบาดเจ็บของคอนเนอร์บาร์ลี่ที่จะพักอย่างน้อย7เกมถัดไปทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่มีแบ็คขวาธรรมชาติให้ได้ใช้งานเลย สล็อตยอมรับว่าผู้เล่นคนอื่นๆจะต้องลงเล่นในตำแหน่งที่พวกเขาไม่คุ้นเคยโดยมีชื่อของโจโกเมสเคอร์ติสโจนและโดมินิกสบอสไลถูกพิจารณาให้ลงไปยืนแก้ขัด สัญญาโกนาเต้คำตอบที่ทุกคนคาดหวังนอกจากนี้นะครับสล็อตยังถูกถามถึงความคืบหน้าเรื่องสัญญาสมัยของอิบรามาโกนาเต้ที่สถานการณ์เริ่มซับซ้อนขึ้นจากกระแสข่าวลือในช่วงพักเบรกทีมชาติ เมื่อถูกถามถึงอนาคตของกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้สล็อตตอบสั้นๆและหนักแน่นตามสไตล์ ผมยังไม่ได้รับทราบเรื่องนั้นก่อนที่เห็นเรื่องสัญญาของโกนาเต้แต่ใช่คำตอบของผมก็คงจะเป็นคำตอบที่ทุกคนคาดหวัง สรุปคือสล็อตยืนยันว่าเขาจะไม่เร่งรัดดีลเซนเตอร์แบ็กในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอน โดยให้น้ำหนักกับวิกฤตแบ็กขวาที่ขาดแคลนมากกว่า แม้ว่าอาจจะสวนทางกับความต้องการของผู้อำนวยการกีฬาอย่างริชาร์ดฮิวนะครับ มึงหาใจเย็นอยู่สละเดี๋ยวจังหน่อยเก้าอี้มึงกับว่าใจเย็นคือมึงเลยฮ้อนเป็นไฟแล้วบางสล็อตเอ่ย เกฮีนะมึงไปเอามาโลดเสื้อกูมันโยกไปเล่นแบ็กซ้ายก็ได้แบ็กขวาก็ได้มึงลองมึงกันตีโอ้ยมึงเนี่ยมาใจเย็นอยู่พวกกูบ่เย็นนะมึงเด้ตอนนี้อยู่อันดับ8เด้อพี่น้องมึงสิมาเย็นจังไหนล่ะลงทุนไป450ล้านปอนด์มึงสิให้พวกกูเย็นซะบ่โอ้ยบักส้นตีนแตกเอ้ยบักสล็อตเอ้ย โอ้ยขออภัยนะครับอินไปหน่อยนะฮะท่านผู้ชม อ่ะไปต่อแค่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับก็ เป็นข่าวที่เรียกว่าทำให้แฟนบอลหงแดงแอบยิ้มหน่อยๆนะครับจากสื่ออย่าง liverpool.com นะฮะ ดอร์ทมุนด์ปวดหัวขั้นสุดอาเดเยมี่ปีกซูเปอร์คาร์เปิดปากฝันซบหงแดงเจรจาสัญญาฉบับใหม่ส่อล่ม โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตครั้งใหญ่นะครับเมื่อคาริมอาเดเยมีปีกความเร็วสูงทีมชาติเยอรมนี ประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูลท่ามกลางความตึงเครียดเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ที่ยังไม่มีท่าทีว่าจะลงตัวนะครับ แรงปรารถนาไม่ต้องการอยู่ต่อแอนฟิลด์คือเป้าหมาย อนาคตของดาวเตะในวัย 23 ปีกลายเป็นประเด็นร้อนที่สั่นสะเทือนวงการลูกหนังยุโรปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กับเสือเหลืองต้องหยุดชะงักลง สื่อดังเยอรมนีอย่างบิลรายงานเจาะลึกว่าอาเดเยมีได้ตัดชื่อยักษ์ใหญ่อย่างแมนยูอาร์เซนอลและอินเตอร์ออกจากลิสต์ไปแล้วแต่มีเพียง2สโมสรในฝันที่ต้องการย้ายไปร่วมทีมอย่างแท้จริงได้แก่ลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริด แม้จะยังไม่มีการติดต่ออย่างเป็นทางการจากทั้งสองสโมสรแต่รายงานระบุว่าเอเย่นคนดังอย่างจอร์จเมนเดสได้เริ่มเดินเกมเสนอนักเตะให้กับราชันชุดขาวแล้วขณะที่สำรวจทางเลือกทั่วยุโรปอย่างเต็มที่ ค่าเหนื่อยคือจุดชี้ขาดดอร์ทมุนด์ไม่ยอมทุ่มสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้การเจรจาสัญญาใหม่ยืดเยื้อจนส่อแววล่มคือเรื่องตัวเลขในสัญญา ข้อเสนอจากดอร์ทมุนด์ยื่นค่าเหนื่อยสูงสุดเพียง 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ความต้องการของนักเตะอเดเยมี่ต้องการค่าตอบแทนที่สูงกว่านี้มากและต้องการก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรซึ่งเป็นสิ่งที่เสือเหลืองไม่เต็มใจจะจ่าย หงส์แดงได้เปรียบมรดกซาลา ลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอาเดเยมี่มานานหลายฤดูกาลนะครับด้วยคุณสมบัติที่น่าจับตาทั้งความเร็วสูงและความสามารถในการเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุก ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เขาถูกมองว่าเป็นตัวเลือกสมบูรณ์แบบในการเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตหากไม่มีโมซาลาห์อยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ ดอร์ทมุนด์ตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 81 ถึง 103 ล้านปอนด์ แม้สัญญาจะเหลือจนถึงปี 2027 แต่ด้วยความตึงเครียดกับผู้จัดการทีมคนปัจจุบันและความต้องการที่จะย้ายทีมอย่างชัดเจนของนักเตะทำให้สถานการณ์นี้เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่อาจระเบิดในตลาดการขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ คำถามใหญ่คือลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดจะยอมเดินหน้าทุ่มเงินตามความปรารถนาของอาเดเยมี่หรือไม่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ต้องบอกว่า ดูแล้วเนี่ยน่าจะอยากไปลิเวอร์พูลมากกว่าลิเวอร์พูลนะอ่านดูในเนื้อข่าวนะครับ ก็แน่นอนนะครับถ้าไปเรอัลมาดริดเนี่ยค่าเหนื่อยน่าจะได้เยอะกว่าเรานะครับได้เยอะกว่าลิเวอร์พูลนะครับแต่ถ้ามาลิเวอร์พูลก็อาจจะเป็นทายาทของซาลาห์ก็ได้นะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับเซเมนโยนะครับเอาเป็นว่าข่าวนี้นะฮะก็เป็นข่าวลือนะครับ อาเดมี่นะครับก็ อยากจะไปซบ2ทีมก็คือลิเวอร์พูลแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับเราก็มาลุ้นกันนะครับแต่ส่วนตัวผมนะฮะ อาเดเยมี่เนี่ยนะครับถ้าจริงๆเนี่ยผมไปเอาอองตวนเซเมโยดีกว่าสำหรับผมนะผมชอบความแข็งแกร่งนะครับไปกับบอลได้ดีแล้วก็ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนอาเดเยมี่ก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้นะครับแต่ว่าดูแล้วยังไม่แข็งแกร่งเหมือนเซเมโยนะครับแรงปะทะยัง เขาเป็นคนตัวเล็กด้วยนะครับแต่ความเร็วนั้นจวดจ้าดนะครับคล้ายๆโมซาลาห์นะครับแต่ผมอยากจะให้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนสไตล์นะครับปีกเนี่ยเป็นสไตล์แบบ อึดทนถึกแล้วก็เร็วนะครับเซเมโยนี่ตอบโจทย์เลยสำหรับตัวแอดมินนะฮะ อ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็ เป็น ทางด้านของสื่อ Rising the Cup นะครับ วิกฤตแบ็คขวานะครับไร้ทางเลือกสล็อตถูกบีบต้องดันแรมซี่กู้แนวรับหงหลังแบดลี่เจ็บหนัก อันนี้เห็นด้วยเลยนะฮะ ลองใช้แรมซี่ดูนะครับเผื่อ work นะฮะ ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับเมื่อวิกฤตอาการบาดเจ็บในแนวรับพุ่งถึงจุดเดือดก่อนเกมสุดสัปดาห์ที่จะปะทะกับนอตติงแฮมฟอเรสต์อาร์เนอ สล็อตครับกุนซือหงแดงต้องปวดหัวหนักเมื่อยืนยันว่าคอนเนอร์ บราดลีย์แบ็คขวาฟอร์มร้อนแรงจะต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย3สัปดาห์ ศูนย์แนวรับหงไม่มีแบ็คขวาธรรมชาติแม้แต่คนเดียวสถานการณ์ในแอนฟิลด์เข้าขั้นวิกฤตคอนเนอร์ บราดลีย์นะครับแบ็คขวาที่กำลังโชว์ฟอร์มเยี่ยมเพื่อแทนที่ตัวหลัก กลับมาบาดเจ็บซ้ำร้ายต้องพักยาวอย่างน้อย3สัปดาห์เจมี่ฟิมปงยังคงไม่หายจากปัญหาแฮมสตริง ผลลัพธ์คือลิเวอร์พูลในทีมชุดใหญ่ตอนนี้ไม่มีแบ็คขวาธรรมชาติให้ได้ใช้งานแม้แต่คนเดียว ทางตันสล็อตห้ามแตะต้องเครื่องยนต์กลางสนาม ทางเลือกของสล็อตดูจะจำกัดและเต็มไปด้วยความเสี่ยงนะครับโจโกเมสตัวเลือกแรกที่พอจะใช้งานได้แต่ฟอร์มตกอย่างน่าใจหายแต่ล่าสุดก็ยังไม่แน่ว่าจะพร้อมลงสนามหรือไม่ ถอยมิดฟิลด์การถอยโซบอสไลหรือเคติสโจนลงไปยืนเป็นแบ็คขวาจำเป็นคือสิ่งที่เสี่ยงที่สุดเพราะตอนนี้แดนกลางของหงแดงก็กำลังขาดตัวเลือกอย่างหนักเนื่องจากฟลอเรนเวียตมีการบาดเจ็บนะครับ เสียงจากนะครับถึงเวลาโอกาสชีวิตของแรมซี่ เมื่อตัวเลือกอื่นดูเป็นไปไม่ได้นะครับเดอะคัพทั่วโลกจึงพากันส่งเสียงเรียกร้องอย่างท่วมท้นผ่านโลกโซเชียลมีเดียให้กุนซือชาวดัตช์รายนี้ต้องดันคาวินแรมซี่แบ็คขวาดาวรุ่งชาวสกอตแลนด์ขึ้นมาแจ้งเกิด นี่คือประเด็นสำคัญที่แฟนบอลชี้ชัด เวสเจ็บจะเอาโซบอสไลน์ไปเล่นแบ็คขวาไม่ได้แน่ๆถึงเวลาให้โอกาสแรมซี่แล้วเราไม่ควรดึงเครื่องยนต์ออกจากแดนกลาง คอมเมนต์ต่อไปหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในศึกยูโรคัพนัดล่าสุดแรมซี่จึงถูกมองว่าเป็นแสงสว่างเดียวในอุโมงค์ที่จะช่วยแก้ปัญหาวิกฤตแนวรับได้อย่างยั่งยืนที่สุด โอกาสทองของแรมซี่แม้ว่าเกมกับฟอเรสต์ในวันเสาร์นี้อาจจะยังเร็วเกินไปนะครับแต่จากโปรแกรมโหดที่รออยู่ 7 นัดใน 3 สัปดาห์ข้างหน้าลิเวอร์พูลไม่สามารถพึ่งพาแค่โกเมสหรือถอยมิดฟิลด์ลงมาเล่นอย่างต่อเนื่องได้อีกแล้ว หลังเผชิญช่วงเวลาที่ลำบากมานานหลายปี นี่อาจจะเป็นโอกาสช่วยชีวิตให้คาวินแรมซี่ก้าวขึ้นมาพิสูจน์ตัวเองและกลายเป็นกำลังสำคัญในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงนะฮะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสของน้องนะครับที่แน่ๆน่าจะดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เลยนะครับเพราะตอนนี้แบ็คขวามันเจ็บไปหมดแล้วนะครับจะไปดึงกลางมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวเสถียรภาพก็อาจจะลดทอนลงอีกโดยเฉพาะโซบอสไลน์นะครับเอามาเล่นแบ็คขวาเนี่ยนะครับพื้นที่ตรงกลางมันก็จะว่างลงนะครับเพราะว่าเวียนนั่นก็เจ็บไปด้วยนะครับนี่แหละครับสำคัญเลยนะฮะ เป็นโอกาสของแรมซี่นะครับที่ จะ มีโอกาสนะครับแจ้งเกิดกับเขาสักทีนะฮะ เราปิดท้ายกันที่ข่าว ตลาดการซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับเป็นสื่อจากแอนฟิลด์วอตนะครับ หงแดงกระอักเจ็บระนาวสล็อตเปิดศึกชิงตัวนิวคาซีเมโร่ค่าตัวพุ่ง100ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตการณ์แดนกลางล่มสลายอย่างแท้จริงนะครับแม้เสริมทัพไปกว่า450ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ แต่การปล่อยผู้เล่นออกจากทีมโดยไม่มีตัวแทนที่เหมาะสมทำให้ขุมกำลังที่แบกรับภาระหนักจนเริ่มบาดเจ็บระนาว วิกฤตการณ์กลางกล่อยทำให้ลิเวอร์พูลช็อตฟิล การตัดสินใจของริชาร์ดฮิวผู้ในการกีฬาที่อนุมัติปล่อยยืมฮาวิเอเลียตและเจมส์แมคโคเนลแล้วพร้อมขายไทเลอร์มอร์ตันออกไปอย่างถาวรได้สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อกองกลางชุดหลัก 5 คนของทีมสถานการณ์ล่าสุดก็ขั้นวิกฤตนะครับเมื่อผู้เล่นแกนหลักทั้งหมด กราเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์ เคอร์ติสโจน เอนโดต่างก็พลาดการลงสนามเนื่องจากอาการบาดเจ็บในการนี้มีเพียงโดมินิกสวอสไลน์ที่ยังไม่เจ็บแต่ก็ต้องรับบทบาทหนักลงเล่นแทบจะทุกตำแหน่งจนแทบจะหมดแรง เปิดศึกแย่งลายเซ็นเอเลียตแอนเดอร์สัน ด้วยสถานการณ์ที่บีบคั้นทำให้อาร์เนอร์สล็อตถูกคาดการณ์ว่าอาจจะต้องทุบกระปุกเซ็นสัญญามิดฟิลด์คนใหม่ในเร็ววันและเป้าหมายที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ก็คือเอเลียตแอนเดอร์สันอดีตมิดฟิลด์ของนิวคาสเซิลซึ่งปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ดาวเตะในวัย 23 ปีรายนี้ฟอร์มพุ่งทะยานไม่หยุดหย่อนนับตั้งแต่ย้ายมาด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์เมื่อปี 2024 จนถูกดันขึ้นสู่ทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่แล้วและคาดว่าจะเป็นตัวหลักของโทมัส ทูเคิลในศึกฟุตบอลโลกครั้งหน้า รายงานล่าสุดจากเดอะไทม์นะครับยืนยันว่าลิเวอร์พูล ได้กระโดดเข้าร่วมวงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลเพื่อแย่งชิงลายเซ็นของมิดฟิลด์จอมพลังรายนี้ แมนยูมองนิวคาซิเมโร่ฟอเรสต์โกงค่าตัว100 ล้าน และข่าวระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าแอนเดอร์สันคือตัวตายตัวแทนในระยะยาวของคาซิเมโร่ซึ่งคาดว่าจะหมดสัญญาในปีหน้าแต่การแข่งขันครั้งนี้ดูเดือดกว่าที่คิดแม้ฟอเรสต์จะซื้อมาด้วยราคาเพียง35ล้านปอนด์แต่ด้วยพัฒนาการที่รวดเร็วและฟอร์มที่โดดเด่นในการคุมแดนกลางโดยเฉพาะทักษะการพาบอลและเก็บบอลคืนทำให้สื่อคาดการณ์กันว่าฟอเรสต์อาจจะเรียกค่าตัวเอเลียสแอนเดอร์สันสูงถึง100ล้านปอนด์และคาดว่าจะมีสโมสรใหญ่มากมายพร้อมยื่นข้อเสนอพิจารณา สำหรับสล็อตและลิเวอร์พูลพลังงานและเหลือล้นและสไตล์การเล่นที่ดุดันของเอเลียสแอนเดอร์สันคือสิ่งที่พวกเขาต้องการอย่างเร่งด่วนที่สุดในเวลานี้นะฮะโอ้โห ก็ต้องบอกว่า ร่วมวงนะครับกระโดดเข้ามาร่วมวงสนใจนะฮะแต่ยัง ไม่น่าจะซื้อหรอกครับท่านผู้ชมนะครับข้อกองกลางตอนนี้เนี่ยของเราก็ยังคงเยอะอยู่นะครับแต่ว่าปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บก็มีมาเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้มัน เป็นโดมินิก โซบอสไลที่แบกอยู่นะครับแต่สิ่งที่แอดมินคิดนะครับก็คือการปล่อย ดาวรุ่งอย่างเอเลียตนะครับ อย่าง ทางฝั่งของมอร์ตันนะครับแล้วก็ทางฝั่งของ เจมส์แมคโคเนียลนะครับปล่อยไปทีเดียว3คนเลยนะครับอันนี้คือน่าเสียดายมากนะครับไทเลอร์มอร์ตันนี่คือ ยังพอที่จะ มา support ได้นะครับเพราะว่าน้องก็ เล่นดีอยู่นะครับสไตล์การเล่นเนี่ยดุดันเลยนะครับแล้วก็อายุยังน้อยด้วยนะครับไม่ลองใช้ดูนะแต่ปล่อยไปหมดเลยพอปล่อยไปหมดกองกลางที่เราใช้อยู่เนี่ยมันก็บอบช้ำนะครับเพราะว่าโปรแกรมมันก็ลงเล่นเยอะนะครับไม่ได้พักกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดนะสำหรับผมนะปล่อยเอเลียตปล่อยแมคโคเนลนะครับขายมอร์ตันอะไรเงี้ยนะครับ พวกนี้เนี่ยมันเป็นสมบัติของเจเกนคล็อปไงนะครับมันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ถึงขนาดจะเล่นไม่ได้นะครับมอร์ตันเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้เยี่ยมเลยนะครับตอนยุคของเจเกนคล็อปนะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนับสนุนการคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพจทาสแมวนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์มาร่วมเชียร์ลิเวอร์พูลไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลแล้วมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ